เรียนพรรคเพื่อไทย คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะ ก็เคยแจ้งเรื่องวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ ซึ่งเป็นชื่อมงคล แต่ถูกปิดล้อมนะคะ ด้วยอำนาจมนต์ดำหรืออ่าเป็นการโจมตีพระพุทธศาสนาโดยการล้อมโบสถ์ พระพุทธรูปในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ก็ออกมาทำงานไม่ได้ ทำหน้าที่ไม่ได้ เป็นการล้อมไม่ให้พระนั้นเจริญรุ่งเรือง หรือพยายามทำลายพระพุทธศาสนา สอง โบสถ์หน้าบันเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ แล้วก็เหยียบพญานาคอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ามีชุดหนึ่งที่พญานาคสายเกย์สายอันธพาลที่ออกอาละวาดนะคะ มันเป็นยุคที่ตอนนั้นพญาครุฑรุ่งเรืองมาก เขาต้องให้พญาครุฑนะคะ มาปราบพญานาคอันธพาลที่ไล่ฆ่าคนในพุทธกาลนะคะ แล้วเมื่อพญาครุฑเนี่ยปราบพญานาคหรืองูเปรตได้สำเร็จจึงยกย่องพญาครุฑว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินต่อโลกมนุษย์จึงสร้างพญาครุฑขึ้นมาเป็นตาประทับแผ่นดินนะคะอ่าหนูก็เลยให้ฝากคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะ ให้แก้ไขตรงนี้แต่ไม่ทราบว่าสื่อสารอย่างไร ตอนนั้นจะทำพญานาค แต่พอตอนนี้พญานาคสายดีก็ไปจำศีลกันหมดแล้ว เหลือแต่พญานาคสายเปรตหรืองูเปรตขออภัยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นพระยาครุฑนะคะ ตรงที่หนูวงสีแดงไว้ หรือพระนารายณ์ทรงครุฑก็ได้นะคะ ก็แบบที่ดีที่สุดก็คือเปิดหน้าโบสถ์ออกนะคะ ส่วนแบบที่หนึ่งที่สองก็หากว่าแบบการรื้อแบบที่ดีที่สุดคือการรื้อหน้าโบสถ์ออกนะคะ หรือที่ล้อมโบสถ์ออก ถ้าทำได้จะเป็นบุญกับศาสนาพุทธ แล้วก็จะดีกับทุกคนนะคะ เพราะว่าชื่อวัดเป็นมงคลวัดแจ้ง ก็คือรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดี เพราะว่าสิริ สิริก็แปลว่ามงคล แล้วก็สัมพันธ์ สัมพันธ์ที่ดี แล้วก็แจ้ง รู้แจ้ง ในเรื่องทุกเรื่องที่ดีที่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ขอให้โชคดีปลอดภัยมีความสุขเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา สวัสดีค่ะ